สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะกดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมกดตัวข้างบนตัวที่3เพราะว่าตัวนั้นสำคัญมากๆท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้จะมีเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับท่านนะคะใครที่กำลังวิตกกังวลเรื่องของโชคลาภการเงินและการงานรับฟังคลิปนี้แล้วนะคะท่านจะรู้สึกดีขึ้นมาเลยในทันทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะชาวราศีมีนมาเริ่มฟังกันได้เลยค่ะดวงชะตาของท่านช่วงวันที่ 16-30 มิถุนายน 65 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างโชคลาภมาจากไหนการเงินจะติดขัดหรือไม่และมีหนึ่งสิ่งที่ท่านนั้นจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องอะไรบ้างเรามาเริ่มที่การงานกันก่อนนะคะเป็นอันดับแรกค่ะช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านจะขยัน และลุยงานมากๆอะไรที่ทำได้ท่านทำหมดเลยถ้าไม่ผิดกฎหมายนะคะเรียกได้ว่าหนักเอาเบาสู้ในช่วงระยะเวลานี้แต่อีกมุมนึงนะคะบางช่วงท่านจะมีอารมณ์ที่มีความรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายนะเซ็งกับงานที่ทำโอ้อยากจะไปนั่นอยากจะไปนี่อยากหยุดงานแต่สุดท้ายท่านก็จะหันหน้าเข้าหางานนะคะเรียกได้ว่าแค่คิดแต่จะไม่ทำอย่างที่คิดสุดท้ายแล้วงานงานงานอย่างเดียวเลยค่ะชาวราศีมีนช่วงนี้ท่านจะมีพลังในการทำงานแบบเหลือๆเรียกได้ว่าโอ้โหขยันมากถ้าได้ลงมือทำงานชิ้นไหนท่านจะตั้งใจทำมากๆต่อให้งานชิ้นนั้นนะคะยากและมีอุปสรรคท่านก็ไม่หวั่นค่ะและช่วงนี้สติปัญญาเรียกได้ว่ามาเต็มมักจะมีไอเดียดีๆเกิดขึ้นเป็นระยะระยะนะคะช่วงนี้อะไรที่ทำแล้วติดขัดท่านจะมีทางแก้ทางออกเสมอด้วยความรู้ความสามารถของตัวท่านเองเป็นหลักเลยทีเดียวค่ะ และเช่นเดียวกันช่วงระยะเวลานี้ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือท่านดีมากท่านมีดวงจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆหรือจะพบช่องทางการทำงานเพิ่มขึ้นหากตัวท่านทำมาค้าขายหรือว่าแข่งขันอะไรกับใครในช่วงนี้ผลงานของท่านจะโดดเด่นกว่าคู่แข่งนะคะเรียกได้ว่าโดดเด่นกว่าร้านอื่นลูกค้าก็จะชอบในสินค้าประทับใจในการบริการดวงของชาวราศีมีนช่วงนี้ถือว่าโดดเด่นค่ะแต่ว่าการทำงานจะไม่มีคำว่าสุขสบายนะคะเหนื่อยมากแต่ช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยแล้วได้เช่นได้เกียรติยศชื่อเสียงผู้คนชื่นชมนิยมชมชอบมีคนเมตตาช่วยเหลือมีเครดิตในงาน หรือสายงานที่ท่านทำนะคะงานหรือสายงานที่ท่านทำ จะมี จะทำให้ท่านมีชื่อเสียงโดยที่ท่านคาดไม่ถึงค่ะหากท่านนั้นนะคะติดขัดมีปัญหาจะเข้าไปเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครเขาก็พร้อมที่จะช่วย ช่วงนี้จงมุ่งมั่นตั้งใจทำงานให้เต็มที่ค่ะเพราะท่านจะมีข่าวดีหรือท่านจะมีโชคเรื่องงานนั่นเองนะคะหากท่านทำมาค้าขายก็ให้จัดโปรโมชั่นแบบ 4-5 วันจัดทีเปลี่ยนโปรโมชั่นไปเรื่อยๆนะคะและให้หมั่นทำการตลาดเพิ่มช่องทางการขายได้ยิ่งดีค่ะจัดร้านให้ดูดีปรับปรุงแพ็กเกจบ้างก็ได้นะคะแต่ท่านจะต้องทำในระดับที่ท่านนั้นไม่เดือดร้อนและไม่ใช่ว่าจะเป็นการเพิ่มต้นทุนให้กับตัวเองทำในสิ่งที่ท่านไม่เดือดร้อนนะคะและช่วงนี้ให้ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้ค่ะพูดคุยกับลูกค้าเองจะดีต่อตัวท่านมากๆนะคะช่วงนี้ชาวราศีมีนท่านจะต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีๆเพราะคนรอบข้างมักจะทำให้ท่านหงุดหงิดหัวร้อนจะมีคนเข้ามายั่วยุอารมณ์จะมีคนนำเรื่องไม่สบายใจมาให้ขอให้ท่านมีสติอย่าเดินตามอารมณ์ของเขานะคะ อย่าใจร้อนวู่วามเด็ดขาดในช่วงระยะเวลานี้ใจเย็นๆค่ะให้ท่านสังเกตตัวเองดูก็ได้นะคะช่วงนี้รู้สึกว่าท่านจะอารมณ์ร้อนง่ายมากๆนะคะมาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะต้องขอเรียนตามตรงเลยนะคะว่าช่วงนี้การเงินของท่านนั้นรายจ่ายเยอะมากมักจะมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินเป็นระยะระยะและถี่มากซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นรายจ่ายที่จำเป็นต้องจ่ายทั้งสิ้นต่อให้ท่านรายรับเข้ามาดีแค่ไหนรายจ่ายก็ไม่ลดลงเลยนะคะรายรับเยอะรายจ่ายเยอะค่ะไม่ว่าไม่เชื่อนะคะหากท่านไม่เชื่อนะลองสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นจริงหรือไม่หวังจะเก็บออมจะไม่ได้เก็บแน่นอนค่ะถึงแม้ว่าบางท่านเงินเข้ามาดีนะคะได้เก็บบ้างแต่ตัวท่านเองก็ได้เก็บไม่ได้ตามเป้าหมายที่ท่านวางเอาไว้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้การเงินเป็นเงินหมุนนั่นเองค่ะได้มาจ่ายไปข้อดีของชาวราศีมีนช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษเข้ามานะคะท่านจะมีเหตุปัจจัยให้ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างค่ะหากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวท่านก็จะมีคนคอยช่วยเหลือเช่นมีคนช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายหรือมีคนให้เงินท่านใช้นะคะบางท่านได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำบางท่านได้เงินพิเศษจากงานพิเศษช่วงนี้จะมีคนเข้ามาใช้ไหว้วานให้ท่านทำนั่นทำนี่ให้ท่านจะพบช่องทางการทำเงินเพิ่มขึ้นนะคะและหากท่านวิตกกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆขอบอกตรงนี้เลยนะคะว่าท่านจะไม่อับจนหนทางอย่างแน่นอนค่ะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงด้วยนะคะในช่วงนี้หากตัวท่านนั้นพื้นฐานดวงดีๆในช่วงระยะเวลานี้เผลอๆบางท่านมีคนเข้ามาหยิบขอยืมเงินนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะ จะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่านห้ามให้เขายืมและเงินที่ใครหยิบยืมท่านไปช่วงระยะเวลานี้ เขาจะนำมาคืนท่าน แต่เขาจะคืนไม่หมด หรือท่านเข้าไปทวงถาม เขาก็จะคืนท่านบ้างนะคะ ท่านจะมีวิธีพูดจาหว่านล้อมให้เขาคืนจนได้แหละ ท่านจะมีวิธีหว่านล้อมให้เขาคืนเงินนะคะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายภายในบ้านจุกจิก และจะมีข้าวของบางอย่างภายในบ้าน แตกหักพังเสียหาย โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้า และท่านจะหยิบจับอะไรก็ขอให้ระมัดระวังนะคะ จะหยิบแก้วหยิบจานระวังจะทำหล่นแตกเสียหาย ช่วงนี้ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่ค่ะ บางท่านก็จะได้ซื้อข้าวของเครื่องใช้เกี่ยวกับการทำงานหรือว่าของใช้ส่วนตัวของท่านนั่นเองนะคะ มาที่ความรักของท่านกันบ้างค่ะ คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์หน้าตามีออร่าชวนมองหรือคำพูดน่าฟังนะคะ หากสนใจใครเข้าไปทักทายพูดคุยเขามักจะเปิดทางให้ แต่ท่านจะต้องเช็คดูให้ดีๆนะคะ ว่าเขาโสดจริงไหม มีเจ้าของแล้วหรือยัง และจะมีคนสนใจอยากเข้ามาทำความรู้จักท่านด้วย หากท่านไม่ชอบให้รักษาระยะห่างในการคบหานะคะส่วนท่านที่มีคู่มีครอบครัว ช่วงนี้ท่านและคู่ครองไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกันมากนักนะคะ เนื่องจากว่าต่างคนต่างก็ยุ่งงาน คู่ครองของท่านช่วงนี้ ภาระหน้าที่ของเขานั้นเยอะ แทบจะไม่มีเวลาให้กับท่านและลูกๆเลยทีเดียวค่ะ แต่ข้อดีก็คือว่าหากท่านมีเรื่องอยากจะขอความช่วยเหลือจากคู่ครอง ช่วงนี้ดวงเขาอุ้มชูท่านนะคะ เขาจะสามารถช่วยเหลือท่านได้ทุกเรื่อง และเขาจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับตัวท่านได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายให้ระมัดระวังอาการปวดตามที่ต่างๆของร่างกาย เช่นปวดตามข้อปวดเข่าปวดเอวปวดหลัง ช่วงนี้ท่านเครียดทำงาน หนักพักผ่อนน้อยนะคะ และทำงานที่ใช้พลังเยอะออกกำลังเยอะนี่แหละค่ะ มักจะปวดไมเกรนปวดหัวโดยไม่ทราบสาเหตุ เป็นหวัดติดเชื้อได้ง่าย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังความดันไขมันกระเพาะปัสสาวะอักเสบ เจ็บคอ ปวดท้องกระเพาะ และให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเจ็บตัวนะคะ จะลุกจะก้าวเดินก็ระวังลื่นหกล้มได้ง่าย ตาพร่ามัวค่ะ เอาใจช่วยนะคะ ชาวราศีมีนในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ ให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามามีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย กราบขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ